อัสสลามุอะลัยกุมอันยองค่ะทุกคนก็วันนี้เรามา Taj Mahal สำหรับใครที่เป็นคนไทยนะ เราจะได้ตั๋วแค่740 บาทเท่านั้น แล้วก็เขาจะให้น้ำฟรีกับไอ้นี่ฟรี ทุกคนก่อนมาทุกคนอย่าซื้อที่ข้างนอกนะคะ คือเดียเนี่ยมาแล้วก็ซื้อไอ้นี่ก่อนเลยข้างนอกเขาขาย 20 รูปี แล้วก็ขอส่วนลดได้ 15 รูปีเท่านั้น แต่ว่าเพิ่งมารู้ข้างในตอนมาซื้อตั๋วว่าเขาให้ฟรีค่ะ ตรงนี้เราก็เสีย <laughs> เสียเนาะอ๋อแล้วก็วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปข้างในนะว่ามีอะไรบ้างข้างใน มาตามมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนจะเป็นประตูใหญ่สวยมาก ก็คือรอบๆข้างๆเนี่ยจะมีต่างชาติมาเยอะมากค่ะทุกคนตั้งแต่มาอินเดียนะยังไม่เห็นต่างชาติสักคนเลยเนี่ยเราเพิ่งมาเห็นต่างชาติก็ที่นี่เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพามาดูวิวข้างในนะ เนี่ย อันนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่า ทางออกมาเนี่ยจะมีต่างชาติเข้าออกมาเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือว่า
นู่นไงทัชมาฮาล
จาก จีนญี่ปุ่นมาเยอะมาก ข้างหลัง เซอร์ไพรส์มากค่ะทุกคนจากมองจากมุมนี้เนี่ยเราจะเห็น Taj Mahal แบบสวยมากจะลองให้ทุกคนดูในนี้แหละ ทุกคนคะตรงนี้จะเป็นที่ที่คนส่วนมากจะถ่ายรูปกันนะคะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเราจะเห็น Taj Mahal แบบสวยมากจะเห็นเป็นรูป Taj Mahal สวยๆเลยเดียวก็ได้ถ่ายรูปตรงนี้แล้วนะคะทุกคนดูไม่ว่าจะเป็นอินเดียเองเขาน่าจะ ไม่ค่อยได้มากันเพราะว่าคนเยอะมากตรงนี้เราต้องแย่งกันถ่ายรูปแล้วก็เขาจะมี ตากล้องด้วยตากล้องมาถ่ายประมาณว่า50รูปีต่อหนึ่งรูปเขาก็จะมาประมาณแบบเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวแถมอันนี้ให้แถมอันนี้ให้ตากล้องเยอะมากค่ะทุกคนนี่ เหมือนกับคนนี้นะคะเขาก็จะมาแบบให้เราดูรูปว่ารูปที่เขาถ่ายจะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ให้ example แล้วก็ถ่ายรูปเราให้ดู แต่เขาไม่ AirDrop ให้นะ แล้วก็จนกว่าเราจะจ่ายเงินไปเขาถึงจะ AirDrop เข้าโทรศัพท์เราค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปข้างในในเมืองสีขาวข้างในนั้น เราต้องใส่ผ้าสีฟ้าปิดรองเท้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปข้างในค่ะไปกันเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กันที่the way ของทางเข้าไป Taj Mahal นะคะ Taj Mahal เนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็น ที่แห่งสำหรับคู่แห่งความรักนะคะทุกคน ส่วนมากจะมีเป็นคู่มาเป็นคู่ แล้วก็ถ่ายแบบประมาณพรีเวดดิ้งฮันนีมูนประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าจริง ๆ แล้วที่เนี่ยมันเป็นสุสานของ คนคนหนึ่งซึ่งเดียก็มีข้อมูลไม่เยอะ แล้วก็ตอนเนี้ยเรามีวัยรุ่นดูไบอยู่คนหนึ่งเราขอสัมภาษณ์วัยรุ่นดูไบหน่อยดีกว่า ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ นี่นะเพื่อนเราเนี่ย พอรู้ว่าจะมาก็คือจัดเต็มเลยนะ
Namaste.
Kiss me, where are you from?
Me Thailand Cebu.
I ask you in English, you tell me in Urdu. Ah, okay. How do you feel here?
Yeah, bahut garmi, very hot.
Very hot. And then is it beautiful?
Yeah, it's very beautiful, but I have not seen before. This is my first time.
And then you know about this place?
Yes, I know because this is a landmark of the world.
Yeah, can you tell? His story about this place a little.
Oh, I can't explain.
He know a little
Yeah.
but it's okay. Thank you very much, Shukriya.
แล้วก็
ทุกคนก่อนเข้าข้างในนะ เราก็ต้องใส่ <laughs> เราต้องใส่ ถุงผ้านี่ก่อนนะ เพราะว่าข้างในมันเป็นสีขาวเขากลัวสกปรก ข้างในแล้วก็ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะทุกคนเราก็ไม่สามารถถ่ายได้นี่มีข้างใน ทุกคนตอนนี้เดียก็ได้เข้าไปข้างในแล้วนะคะ ก็ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็น สุสานข้างในแล้วก็เขาจะบอกว่าสุสานนี้เนี่ยมีมันมากกว่า 2,000 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ร้อนมากแล้วก็ รอบๆเนี่ยอยากให้ทุกคนดูว่าจริงๆที่เนี่ยมันจะเป็น ภาษาอาหรับหรือว่าอายะ อัลกุรอานหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะเป็นภาษาอาหรับอย่างเดียวนะคะทุกคนตามผนังแล้วก็ข้างในจะบอกว่ามันมีเพชรพลอยอยู่ข้างในตามผนังนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆซึ่งเขาห้ามถ่ายรูปนะข้างในเดียวก็เลยไม่สามารถเก็บมาให้ทุกคนดูได้ แล้วก็เดียวอยากจะบอกว่า นี่เลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปเราต้องใส่ถุงเท้านะคะ ถุงเท้าที่เขาให้สีฟ้านะคะทุกคนจะบอกว่าถ้าทุกคนมา อย่าเผลอไปซื้อกันข้างหน้านะคะ เพราะเขาแจกฟรี สำหรับคนไทย เรามีพันธมิตรกับอินเดียเราจะได้แค่ 740 บาทเท่านั้น ถ้าประเทศอื่นคนต่างชาตินะคะ ทุกคนเราจะได้ในราคา 1,300 บาทค่ะทุกคน แล้วก็เอารูปีนะคะ sorry sorry แล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเป็นไม่แน่ใจว่าจะเป็น gate เนี่ยทุกคนข้างๆเนี่ยจะเป็นมัสยิดหรือว่า gate แล้วก็หลังจากนี้ก็ เราจะเอาวิวมาให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวยมาก ทุกคนตอนนี้เราหลงทางกันนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าทางออกอยู่ทางไหน เพราะว่าที่เนี่ยมีทางออกตั้ง 4 ประตู แล้วก็เราอะเข้าไปทางนู้นทาง VIP gate ซึ่งจากที่เรา จอดรถอะก็คือมาที่นี่ประมาณ 4 กิโล เราต้องขึ้นออโต้มา แล้วก็ถ้าเราจะกลับอะเราจะกลับอีกประตูหนึ่ง ซึ่งมันห่างกันแค่ 1 กิโลและ เราหลงทางทุกคน แล้วก็ได้ถามไกด์แล้วตอนนี้ไกด์บอกว่าให้เดินตรงไป ให้เดินตรงไปแล้วก็ เนี่ยทุกคนให้เดินตรงไปข้างหลังมันจะเจอที่จอดรถ ซึ่ง driver ของเราก็คือคนขับรถของเรารออยู่ตรงนั้นค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันนะคะ ซึ่งเรากลับกับรถกอล์ฟ <laughs> รถกอล์ฟตอนเรามาเนี่ยเรามากับ ออโต้50 รู ตอนนี้เรากลับกับรถกอล์ฟก็คือแค่ 10 รูปีเท่านั้นทุกคน ประมาณ 1 กิโล เมื่อกี้เราน่าจะโดนใบย่าหลอกเลยเนาะน่าเขาบอกว่าถ้า gate ปกติเนี่ยทางเข้าคนจะเยอะมากๆ เขาก็เลยพาไป gate VIP ให้ แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือมันมีอยู่ประตูเดียว <laughs> ไม่รู้ว่าก็คือกลับแค่ 10 รูปีแต่มา 50 รูปีอะทุกคน ดูสิ อันนี้ก็คือ บ๊ายบาย <laughs> ก็คือเพื่อนๆที่มาด้วยกันนะคะทุกคน ไปก็วันนี้ก็เหนื่อยมากๆเลย ทุกคนตอนนี้เราก็มาเที่ยว Taj Mahal ทั่วแล้วนะคะ ก็เรากำลังจะกลับกันแล้ว ขอฝากทุกคนมาเที่ยวที่นี่กันได้นะคะ ก็ใครที่อยากมา อย่าลืม Taj Mahal ที่อินเดียด้วยนะคะ ติดอันดับโลก วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย